อะไรคะพี่อะไรคะ อะไรคะโดนอีกแล้ว ยอยแกล้ง จะร้องไห้ ไม่แกล้งหนูอีกแล้วเหรอ จะร้องไห้ อยากดูจอไหม ได้เวลาตบเพแล้ว มาสอนหรือมาแกล้งหนูเนี่ยพี่อ้อย มาสอนหรือมาแกล้ง
เดี๋ยว
อะไรนะ
ไป
ตัวตึงประจำเซิร์ฟพี่ออย
สอง
แจก ถูกค่ะ ได้ยินเหรอ อะไร
มันแค่ต้องคีย์แบบต้องหน่อยอะไรประมาณนี้
อะไร อะไร ขออีกสักทีไหม อะไรแกล้งหนูเหรอ จับหนูก็ เอารอบที่สองแล้ว เอารอบที่ อ๋ออ๋อ ปีนสาม ไอ้จอบ ก็หนูใส่ของมาประเด็น แกล้งหนูยังไม่ทันถอดอาวุธเลย โอ้ สกิดหนูเหรอฮะ อะไรคะอันดับแรกอะไรคะ ไปเรียบร้อยจ้ะ งานต่อ โอเค